โซเชียลแห่ชื่นชมเจ้าของกิจการฉายหนังกลางแปลง ขายรถจักรยานยนต์ให้กับลูกจ้างที่พิการทางการพูดและการได้ยิน ในราคาเพียงแค่ หนึ่ง บาท ซึ่งอยู่ด้วยกันมานานนับ สิบ ปี พร้อมบอกว่าอยู่ด้วยกันมานาน ซื้อให้ใช้ดีกว่าเดิน
ขายห้าบาท เอาเปล่า
หาบาท
เออเอาไหมเอาไหม
เอาเอา ยักเนี่ยหายโอดเอาไหม
เออเอาห้าบาทเอาไหมเอาไหม
หาบาท
เออมีไหมตังค์มีป่ะในกระเป๋ามีไหม
เรามันมาแล้วมันเป็นจัง
มีกี่บาท
นะ
มีกี่บาท
บาท บาทต่อบาท
สอง เออไปเอามาสองบาทไปเอามาเดี๋ยวให้ ขายให้สองบาท ไหนสองบาทไหน
เดี๋ยวไว้ นี่
สอง
มา
บาทเดียว โอ้โห เอาเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปขายขายบาทบาทนึงก็ขายวะ ทะเบียนพร้อมแม่งรถบาทเดียวนี่ ให้จริงขายจริงครับ
โดยคุณประมวลเจ้าของกิจการฉายหนังกลางแปลงเล่าว่า คุณติ๊ก ลูกน้องที่ทำงานเป็นลูกจ้างรายวัน อยู่กับตนมานานกว่า สิบ ปี เป็นคนขยัน แต่ถ้าไม่มีงานฉายหนังก็จะมาช่วยเก็บกวาดบ้านเช็ดถูดูแลอุปกรณ์ต่างๆ เวลามาทำงานจะขี่รถจักรยานยนต์สภาพเก่ามาทำงาน กระทั่งเดือนที่ผ่านมาตนสังเกตว่านายติ๊กจะเดินมาทำงาน ตนจึงเรียกมาถาม จึงทราบว่ารถเสียไม่สามารถซ่อมได้ ตนเห็นว่านายติ๊กทำงานกับตนมานานเป็นคนดี ขยัน จึงซื้อรถจักรยานยนต์มือสองไว้ให้ใช้
ก็
อ่า
เป็นเด็กขยันนะ
อืม
ตอนนี้ปู่ย่าตายหมดแล้ว
เขาอยู่ด้วย เขาอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวฮะพอผมเห็นรถเขาเสีย
ปกติจะขี่รถคันนั้นมา
เดินมาที่บ้านใช่ใช่
อ่าอ่าปกติจะขี่รถมา
เอ๊ะทำไมเดือนกว่าแล้วเขาไม่เห็นขี่รถสักที
อ่าอ่าครับ
ก็เลยถามเขา เขาบอกรถเสีย
อ่า
รถพัง
อืม ครับ
เออผมก็เลย มีความรู้สึกว่าเอ๊ะสงสารเวลาเขาจะไปไหนใน ในหมู่บ้านบางทีไปรับจ้างเนาะรับจ้างทั่วไปแหละสาเหตุที่
อืม
ถามว่าผมตั้งใจให้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าครับผม
ยังไงก็ตั้งใจให้คือให้อยู่แล้ว
ครับ ยังไงก็ให้อยู่ละ
ให้อยู่แล้วอ่าแต่แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเรา
อ่า
ถ้าเราให้ คือให้ความสำคัญกับเขานิดนึง
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นการให้เฉยๆ
อืม
ให้เขามีส่วนร่วมว่า เขาเขาได้มีส่วนร่วมซื้อนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คือจะเกิดความรู้สึกดีๆกับเขาอย่างนั้นหรือเปล่านี่อะไรประมาณเนี้ยผมคิดอย่างนั้น
อื มครับ คือตอน คือตอนนั้นเขาไม่มีตังค์เลยใช่ไหมมีอยู่กี่บาท
เห็นมันบอกว่ามีอยู่สองบาทเหมือนในคลิปอะ
อ่า อ่าอ่าครับ
บอกอ่ะสองบาทก็เอาตอนแรกบอกผมที่ผมบอกขายห้าบาทนะ
อ่าอ่า
เขาบอกว่ามี อยู่ สองบาท
สองบาทอ่า
ไปค้นไปค้นมาสงสัยหายไปบาทหนึ่ง
เหลือ เหลืออยู่บาทเดียว
เหลืออยู่บาทเดียว
บาทเดียวก็เอา
บาทเดียวก็เอาเอาขายขายอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เออเออ
อย่าลืมกดติดตามสำนักข่าวไทยออนไลน์ได้ในทุกช่องทางของเรา ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ ยูทูบ ไอ จี TikTok เพื่อที่จะไม่พลาดชมข่าวสารและสาระความบันเทิงที่กำลังเป็นกระแสได้ทุกเวลา